ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Channel The Biggeorge มหาอำพลมหาปัญญาปาฏิโมกข์ภิกขุนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอน บอกแนะนำนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงลงนิดนึงนะครับ สอน แนะนำ โปรแกรมนะดีๆนะครับซึ่งเป็นโปรแกรม PowerPoint นะครับ PowerPoint อ่าอ่านำมาใช้อันนี้เป็น PowerPoint สองพันสิบสาม นะครับมันจะใช้ได้ สองพันสิบสาม กับ สองพันสิบหก นะครับที่เขา นักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้หยุดพัฒนาแล้วนะครับก็มันทำการสามารถที่จะ บันทึกวิดีโอได้นะเป็นวิดีโอได้นะมามาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงก็สามารถที่เปิดเข้ามาเลยนะครับก็ขออนุญาตเปิด PowerPoint นะครับขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาหน้าต่างนี้นะครับก็จะ เราก็เลือก ช้อยใดช้อยหนึ่งก็ได้นะครับนะก็ตามนี้นะครับสมมติว่าผมเลือกช้อยตัวนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็กดมาที่สร้างนะครับ สร้างเมื่อสร้างเข้ามาตรงนี้อยู่ตรงหน้าต่างแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตรงที่แท็กนะครับ จะมี เมนูตรงนี้นะครับเมนูตรงนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ย ถ้าเรายังไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ยคือตั้งค่าเป็นค่าเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะไม่มีฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มมานะครับให้เรามาที่ ตั้งค่าตรงนี้นะครับมาที่ตรงนี้แล้วก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรงตัวเลือกนะครับตัวเลือกปุ๊บเขาก็จะเด้งหน้าต่างนี้มานะแล้วก็มาที่ตรงที่บันทึกนะครับบันทึกปุ๊บนี่นะครับ ก็ทีแรกก็อาจจะ ตั้งค่า PowerPoint เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตั้งค่าแบบ การนำเสนอ PowerPoint แบบใช้ไมโครนะครับเขาจะมีแค่ตรงนี้การนำเสนอ PowerPoint อย่างเดียวนะครับเราก็ ติ๊กมาตรง งานนำเสนอ PowerPoint แบบไมโครนะครับแล้วก็อันนี้เขาก็จะเป็นแค่สิบนาทีนะครับตั้งมาให้แค่สิบนาทีนะครับเราก็ตั้งตาม แล้วแต่เรานะครับจะเอาสิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้าหรือชั่วโมงหนึ่งหรือกี่นาทีก็แล้วแต่เรานะครับที่จะบันทึก แล้วก็ก่อนหน้านี้จะไม่ได้บันทึก จะไม่มีติ๊กถูกตัวนี้นะครับให้เรามาติ๊กถูกตัวนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับโอเคแล้วเราเราก็กดตกลงนะครับโอเคนะครับเมื่อกดโอเคตกลงแล้วเนี่ยมันก็ จะเพิ่ม แท็ก ฟังก์ชันมาตรงนี้อีก อีกอีกชิ้นหนึ่งนะครับอีกที่อีกอันหนึ่งนะครับอ่าโอเคคราวนี้เราก็ทำการสามารถที่จะบันทึกได้ไว้ได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับวิดีโอเราก็ทำการยังไง กดมาเลยนะครับนะ กดเมื่อกดมาที่ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะลดหน้าต่างลงนะครับเหลือแค่นี้นะครับเหลือแค่นี้ให้เรานะครับอ่าโอเค เมื่อมันมีฟังก์ชันออกมาเนี้ยอ่าห้าฟังก์ชันนะครับให้เราเลือกนะครับ ในทั้งเสียงนะครับเราก็สามารถกดไม่เอาเสียงก็ได้นะถ้าไม่เอาเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเอาเสียงเราก็มันก็จะนี่ตามนี้นะครับ ตัวชี้ตัวชี้เราจะเอาไม่เอาก็ได้นะถ้าเราจะเอาก็ ตัวชี้นะเราเอาตัวชี้ด้วยนะครับเมื่อเราทำการบันทึกเนี่ยนะเราก็ต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยนะครับเลือกพื้นที่ที่กำหนดนะครับปุ่มโลโก้นะครับ เราก็กดตรงนี้เสร็จกดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เห็นไหมครับมันก็จะเป็นบวกนะครับเลขบวกอย่างนี้นะครับ ก็เราสามารถที่ crop เลยนะครับเราสามารถที่จะเอาเฉพาะตรงไหนก็ได้บันทึกตรงไหนก็ได้เราสามารถที่เอาตรงนี้นะครับหมดเลยนะครับผมขออนุญาตเอาหมดทั้งเต็มจอเลยนะครับหน้าจอประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันอ่ะนี่นะครับประมาณนี้นะ นะก็จะออกอ่าสีแดงเข้มขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็สามารถที่กดบันทึกได้ นะครับปึ๊บ อ่าเมื่อกดบันทึกเขาโปรแกรมเขาจะเริ่มนับถอยหลังนะครับอ่าตอนนี้ก็ทำการบันทึกอยู่นะครับนะครับหน้าจอก็กำลังทำการบันทึกอยู่นะครับผมก็ที่ซ่อนโปรแกรมไอคอนไว้ผมก็จะโชว์นะครับนี่ครับก็ นะครับเราสามารถที่จะบันทึก วิดีโอสื่อการเรียนการสอนนะครับด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับตอนนี้นะครับก็ทำการบันทึกสื่อการเรียนการสอนด้วยโปรแกรม PowerPoint อยู่นะครับ เราก็ เปิด อันนี้มานะครับ เปิดอะไรก็ได้นะครับที่เราต้องการอยากจะ นำเสนอสื่อการเรียนการสอนนะครับกับเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ก็จะได้คลิปวิดีโอนะแบบนี้มานะครับก็อันนี้สำหรับนี้ผมเป็นตัวอย่างนะครับก็ได้บันทึก วิดีโอด้วย PowerPoint นะก็นี่นะครับนะครับ
ตอนนี้ก็กำลัง
ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมแคป เป็นการบันทึกหน้าจอที่แบบผมเลือกเฉพาะตรงนี้นะครับผมจะเปิดเต็มหน้าจอก็มันก็ได้แค่นี้นะครับ เหมือนกับโทรศัพท์นะครับถ้าโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย นะครับ บันทึก record หน้าจอมือถือเนี่ยในแนวตรงนะครับมันก็จะได้แค่ตรงส่วนนี้นะครับแต่ถ้าเราบันทึก record ในแนวนอนนะครับก็จะได้ทั้งเต็มจอนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยากจะ แนะนำนะครับ โปรแกรมดีๆนะครับใช้ในการ record นะครับใช้ในการบันทึกวิดีโอนะครับด้วยโปรแกรม ง่ายๆนะครับแค่นี้เองนะครับก็ไม่ยากนะครับถ้าดูดูผมตามผมนะครับก็ใช้ PowerPoint นะครับใช้ PowerPoint นี้เองนะครับเขาก็ยังอยู่แบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ กดกากบาทออกไปได้นะครับ ก็จะบอกว่า เสียหาย สูญเสียการบันทึกของคุณคุณต้องการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะยังดีกว่านะครับนะก็ตอนนี้เขาก็กำลังทำการบันทึกอยู่นะครับนะตอนนี้เห็นไหมเห็นไหมครับเขาก็เมื่อทำการหยุดนะครับเราก็ มาตรงหยุดนี้นะครับนี่เห็นไหมครับหยุด คือว่าเอาหยุดก่อนนะครับยังไม่บันทึกนะครับเราก็ เราก็เปิดโปรแกรมอื่นได้นะครับสมมติว่าผมต้องการจะเปิดโปรแกรม เปิดอ่าตัวนี้มานะครับนะ อ่าเปิดตัวนี้อ่ะโอเคเนี่ย ประมาณนี้นะครับ เปิดตัวนี้มานะครับก็ดูไปว่าจะ สอนอะไรยังไงบอกวิธีแนะนำอะไรยังไงนะครับก็เข้าไปได้นะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสมมติว่า เข้าไปนะครับ อ่า นะครับ อ๋อ ตัวนี้นะครับ เนี่ยก็เข้ามาตรงนี้นะครับอ่าโอเคแล้วก็กดบันทึกต่อนะครับนี่ครับเห็นไหมเขาก็บันทึกต่อแล้วนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะบันทึกตอนช่วงนี้นะครับถ้าเรา อ่า อยากจะเอา ตรงเนี้ยเราสอนไม่แค่นี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่มานี้กดบันทึกหยุดบันทึกไว้ก่อนนะครับ อ่าเราก็เราก็มาเปิดโปรแกรมอื่นต่อนะครับเปิดโปรแกรมอื่นอย่างสมมติว่า เปิดตรงไหนเดียว เปิดโปรแกรมตัวนี้อ่ะ อ่ะนี่นะครับ เปิดโปรแกรมตัวนี้มานะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะ อัปโหลดวิดีโอนะครับแล้วก็ตัดต่อคลิปสอนตัดต่อคลิปเราก็สามารถทำได้นะครับโอเคครับนะแล้วก็มากดบันทึกไปเนี่ยนะครับประมาณนี้อย่างสมมติเรากดบันทึกนะครับเราก็เปิดโปรแกรมนี้มานะครับเขาก็จะบันทึกไว้ให้นะครับโอเคครับแล้วก็เราก็ ทำการ สื่อการเรียนการสอนนะครับด้วย คลิปต่างๆที่เรามีนะครับเราก็มาทำนะผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะทำงานหลาย หลายโปรแกรมอาจจะเครื่องอาจจะรวนได้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ สเปคเครื่องของคุณอีกทีหนึ่งนะครับของเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับทั้งหมด สมมติว่าเราต้องการอยากเก็บบันทึกแล้วนะครับเราไม่มีอะไรที่จะมาแนะนำสื่อการเรียนการสอนแล้วเราก็หยุดนะครับหยุดเสร็จแล้วนี่เราก็กดตรงสี่เหลี่ยมนะครับ หยุดปุ่มโลโก้นะครับอันนี้คือเราไม่ต้องสนใจเราก็หรือเป็น A คีย์บอร์ดเมนูลัดได้นะครับเราก็กดตัวนี้ก็ได้นะครับ เมื่อกดตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะบันทึกมาหน้านี้นะครับ PowerPoint นะครับแบบเต็มรูปแบบนะครับประมาณนี้เห็นไหมครับก็จะเต็มหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ทำให้อ่าเราก็สามารถที่จะ บันทึกนะครับ เราก็ ทำไงล่ะทีนี้เราจะบันทึกไว้ใน ไฟล์ไว้อีกต่างหากหรือเปล่าเป็นไฟล์วิดีโอหรือเปล่านะครับอันนี้คือเฉพาะของเขานะครับเราสามารถที่จะเพิ่มได้นะครับสื่อการเรียนการสอนแล้วก็เราก็นำเนี่ยสื่อ PowerPoint เนี่ยอ่าก็ถ้าเราไม่เก็บบันทึกไว้ในไฟล์อื่นในในโฟลเดอร์อื่นใหม่นะครับเราจะเอาตัวเนี้ยเป็นสื่อการเรียนการสอนเราก็ ไม่ต้องบันทึกไว้ตรงไหนนะครับก็ต้องอยู่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะเซฟโฟลเดอร์ไว้เฉยๆนะครับสำหรับ ถ้าเราจะเอาเฉพาะไฟล์วิดีโอนะครับเราก็ มาที่ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้บันทึกเป็นนี้ก็ได้นะครับ หรือ ถ้าอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราก็กดตรงนี้เลยนะครับคลิกขวานะครับคลิกขวากดตรงนี้แล้วก็จะมีบอกว่าบันทึกสื่อเป็นนะครับเราก็กดปุ๊บ นี่ครับเราจะเอาไว้ตรง ไหนนะครับก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับเราจะกำหนดไว้ตรงไหนนะสมมติว่าผมเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะบันทึกสื่อนะ อ่าโอเคประมาณนี้อ่าโอเคนะครับก็ง่ายๆผมก็บันทึกไว้ก่อนเราก็ตั้งชื่อเราเสร็จสับแล้วก็บันทึกแล้วนะครับเมื่อบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย อ่า โอเคนะครับนะเราก็ลองมาเปิดดูในโฟลเดอร์นะครับ ในโฟลเดอร์นะเรามาเปิดดูที่โฟลเดอร์ที่เราบันทึกไว้นะตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนะโฟลเดอร์ที่เราบันทึกเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถที่เปิดได้ สำหรับตรงนี้นะครับเราเราก็สามารถที่จะปิดได้นะครับเราก็ปิดลง นะเพราะว่า มันไม่มีเกี่ยวงานอะไรนะครับเราก็ไม่บันทึกนะครับก็ไม่บันทึกไปนะครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะเปิดวิดีโอที่เราบันทึกเนี่ยนำเสนอแล้วก็ไปส่งไปแชร์ไปอะไรได้นะครับ ก็ประมาณนี้
ตอนนี้ก็
นะครับ
อยู่นะครับหน้าจอก็กำลังการบันทึกอยู่นะครับก็
นะครับ
ที่ซ่อนโปรแกรมไอคอนไว้ก็โชว์นะครับนี่ก็ นะครับหน้าจอก็ก็ได้แค่นี้นะครับ เมื่อสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ อยากจะ PowerPoint นะครับของคุณควรต้องการเปลี่ยนแปลงไม่นะช่วงนี้
นะครับอันนี้คือผมบันทึกเนี่ยบันทึกทั้งสองโปรแกรมนะครับ
คลิปต่างๆที่เรา
ประมาณนั้นนะครับทั้งสองโปรแกรมเลยโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าหากว่า ผมก็ได้นำเสนอแนะนำ เคล็ดลับดีๆนะครับสิ่งดีๆนะครับทาง ที่เราสามารถที่จะอยากบันทึกไว้นะได้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ ก็อย่าลืมถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำใน คอนเทนต์ในคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปก็อย่าลืมติดตามชม รอคอยคลิปต่อไปว่าจะเป็นการแนะนำ สื่อแนะนำ ในการใช้โปรแกรมอะไรยังไงมีวิธีเทคนิคอะไรยังไงอีกก็อย่าลืมติดตามชมในคลิปหน้าคลิปต่อไปได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ